ลีโอลูกทำไมหนูมาอยู่ที่นี่ครับสวัสดีค่ะโอ้ยเล่นกังโอ้โหเล่นกังนี่นะเฮ้ยเหมือนไก่เลยอะเหมือนเนื้อไก่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่น้องหมาน้องแมวมือสองนะคะไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ค่ะอยู่ข้างในแล้วค่ะทุกคนค่าเข้าคนละ99 บาทนะคะ คือว่าที่เนี่ยเป็นน้องหมาน้องแมวมือสองนะคะ ทุกคนคือแบบบางตัวก็อาจจะแบบโดนทิ้งมาเคยมีบ้านมาก่อนมาอยู่ที่นี่น้องดมเราอะสวัสดีค่ะ entertain สุด อุ้ยคอกกี้น่ารักจังเลยค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยเธอทำไมเธอใจดีทุกตัวเลยอะคือวันนี้เรามาเย็นแล้วค่ะ ทุกคนก็เลยแบบว่ามีเวลาเข้ามาเล่นกับน้องประมาณแค่แบบครึ่งชั่วโมงเองนะ แต่ละตัวคือน่ารักมากดู ห้องนี้ก็คือเขาบอกว่าจะเป็นหมาน้องหมาแบบมีอายุแล้วนะ แต่อันนี้คือห้องหมานะคะ ห้องหมา สวัสดีค่ะตัวนี้น่ารักจังเลยค่ะใส่แพมเพิร์สด้วย
แม่
สมอยตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะอุ้ยปอมปอม อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยลูก
ไปห้องแมวบ้างสิ
โอ้ยแต่ละตัวอุ้ยแล้วเขาก็ไม่กัดน้องด้วยนะ ดูสิเขาไม่กัดน้องด้วยโอ้ยลูก สวัสดี ดูหน้าน้องดิสวัสดีค่ะ อันนี้เรามาเข้าห้องแมวกันทุกคน อุ้ยน้องเตรียมจะพุ่งตลอดเวลาเลยอ่ะอุ้ยสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ โอ้โหเยอะมากทำไมเยอะอย่างนี้เยอะแยะไปหมด ด้านในห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ มีบ้านให้น้องมีที่ให้น้องวิ่งนะคะ
ตัวนี้หรือเปล่า
อุ๊ย <laughs> แชมป์ดูตัวนี้ดิ อุ๊ยตัวนั้นน่ารักจังเลย อุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล่นกล้องหน่อยค่ะ เล่นกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชอปเปอร์ชอบมากเลย ชอบมากเลยครับ นี่โหน้องแมวเยอะมากทุกคน อุ้ยมีอยู่บนนี้ด้วยนะ ดูน้องเนาะ คือมีอยู่บนยอด ลีโอลูกทำไมหนูมาอยู่ที่นี่ครับ ทำไมหนูมาอยู่ที่นี่ครับ ฮัลโหล กลับบ้านเรา ทำไมหนูมาอยู่นี่ครับโอ้ยตัวอ้วน ดูน้องแต่ละตัวที่นี่พี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมีบางตัวหาบ้านนะคะแต่ว่าหาบ้านเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆก็จะเอาไปได้เลยคือแบบเขาก็คัดคนเนาะ ที่จะมารับไปเลี้ยงนะคะดูโอ้โห น้องกองตรงนี้เยอะมากเลยค่ะอุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยสวัสดีค่ะลูก โอ้ยลูก
อยากรู้จังว่าข้างบนนั้นจะมีอะไรบ้าง
น่ารัก
เนี่ย มันทอดกินนะ
สฟริงสฟริงหุ้ยเหมือนไก่เลยอะเหมือนเนื้อไก่ <laughs> หุ้ยแต่ขนแบบตัวน้องนิ่มมากเลยอะ
เออ
เนาะไม่เคยจับแมวสฟิงค์เลยอะอุ้ยแต่ตัวนิ่มมากเลย
นะเขาลอง
ดูดิ เธอตัวเธอนิ่มมาก
ไม่มีขนเลย
พร้อมย่าง <laughs> พร้อมย่าง
เอากลับบ้านไหมกลับบ้านไหม
ฮะ
แม่งเสียเวลา
กลับ
ทำไม
ทำขน
บ้านไหม
อุ้ยน้องตัวใหญ่มาก ดูสิอุ้ยน่ารักรีวิวแมวตัวใหญ่มากเลยลูกอุ้ยแล้วหนูอยู่กับเขาเนี่ยอยู่กันเยอะมาก
รีวิวแมวไง
อุ้ยตัวนี้อ้อน entertain มากเลย ดูสิทุกคนน่ารัก
อีกว่า
โอ้ยน่ารักเลยลูกอุ้ยทุกคนตัวใหญ่มากดูดิ
แม่อันนี้เสือหรือแมวอ่ะ
น่ารักมากเลยดูดิโอ้ยลูก
น้อง
ดู
เสือหรือแมว
ยิ้มหน่อยค่ะ
เป็นคูณ
อุ้ยตัวนี้ entertain มาก
แมว แมวพันธุ์ใหญ่
แม่คะ
แม่ อันนี้คือเสือหรือแมว
แม่คะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยลูก
ใหญ่
แคนคูน เสือแน่เลยเป็นเสือ size mini ฮานาโอม
เสือหรือแมว
นาโอมเสือ size mini
เสือหรือแมว
โอ้ยดูเขาจะจุ๊บหน้าหนูอะแชมป์ เขาจะจุ๊บอ่ะแคนคูนดูตัวข้างล่างดูหน้าตา <laughs> ดูทำหน้าอุ้ยทำไมอันนี้น้ำตาเยอะจังเลยหนูเจ็บตาใช่ไหมลูก
หอมจังอ่ะ น้ำเปล่า
เจ็บตาเขาเจ็บตา
พี่โตเล็งอยู่ว่ามึงอยาก
สิ ดูคนที่ไม่ได้เข้ามานะคะแต่เกาะติดกระจกเลย <laughs> ยืนดูแมวอยู่ข้างนอกดูเลยเดี๋ยวค่ะยืนดูแมวอยู่ข้างนอก
อ่ะแม่ดู
แล้วลูกเหมือนแมวที่บ้านเลย แต่พี่ชายหล่อกว่านะเพราะว่าตัวนี้เขาผอมไงพี่ชายเขาอ้วน
ใหญ่กว่านี้อีก
โอ้น่า รักเล่นกันโอ้โหเล่นกันนี่นะ ไอ้จิ๊กจิ๊กจิ๊
ขออยู่
ก
ขออุ้มแมวกับ
สวัสดีค่ะจุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่ง จุ๊มเหม่งหรือเปล่าคะ จุ๊มเหม่งหรือเปล่าคะ โอ้ยพี่หนูเป็นหมาหรือสิงโตลูก หนูเป็นหมาหรือสิงโตคะโอ้น่ารักจังเลยลูกโอ้ยโอ้นอนแล้ว
เป็นอลาสกันหมาใจดี แต่คนนี้เราจะมาให้เล่นเลยนะเพราะอารมณ์ก็พีคอยู่
อ๋อเขา
ครับ
อุ้ยตัวใหญ่มาก
สมาชิกเราทั้งหมดไปไหนหมดรองเท้าแล้วเข้ามาได้เลยครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยลูก
อ้าวเหลืออีกคนนึง
โอ้ย
เดี๋ยวแต่เราอยากให้ทุกคนเข้ามาเพราะน้องเขาโดนทิ้งมาเหมือนกันเขาก็อยากได้ความรักอาจจะมีเวลากันน้อยมากเลยนะเข้ามาร้านจะปิดแล้ว
อ๋อเหรอคะค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคแล้วห้องนี้จะมีพี่เลี้ยงเป็นลุงคนเดียว
สวัสดีค่ะ
คนอื่นเขาไม่มี
ชื่ออะไรคะ
จับได้ไหมแม่
ได้สัมผัสได้เลย
ชื่ออะไรคะ
เขาจะไม่งับผมใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัดไม่กัดอลาสกันใจดี
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ไอ้ยะ
ที่มาที่ไป คุณยี เคยเลี้ยงดูแลน้องมาก่อน6 ปี8 ปี12 ปี13 ปีเป็นโมเดลอายุมากที่สุด จน4-50 ชีวิต ก็เลยมีความคิดว่าจะมาสร้างบ้านหลังนี้เพื่อให้ทุกคนมาให้ความรักกับหมาที่โดนทอดทิ้งทั้งหมด แต่จุดเริ่มต้นมันคือเมเปิลถ้าเราเดินเข้ามาด้านศีรษะซ้ายมือจะมีลูกโมเดล2ตัว คือเมเปิลความเล็กกับ ลุง โกลเด้นยายโกลเด้น เมเปิลเป็นน้องหมาที่เกิดคลอดมาแล้วแม่ไม่เอา คุณยีดูแลมา2-3 ปี2 ปีกว่า2 ปี 3 เดือน จนมาสร้างบ้านหลังนี้ให้พี่ๆที่อยู่มาก่อน แต่พอสร้างไม่เสร็จน้องตายก่อน
เจนค่ะเจน
ดีดีดี
เจนหนูน่ารักมากเลยลูก
เดี๋ยวขอพี่จ๋าก่อนจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยแต่พี่จ๋าไปไกลเหลือเกินจุ๊บด้วยถึงจุ๊บ
ดูสิค่ะ เจ๊เอ๋ เข้าใจอารมณ์ง่วงง่วงเมื่อย
โอ้ ใช่เพราะว่ามันเป็นเวลาก็จะ6 โมง
เมื่อยใช่ไหมคะเมื่อยใช่ไหมคะ
ส่วนคน
นี่มาถ่ายรูปได้ค่ะมาเล่นได้
แป๊บนึงนะเอาคนครับ
น้องอารมณ์ประจอยแล้วน้องอยากนอน อยากนอนแล้วดูแต่ละตัวลูกเอ๋ยใครผ่านมาพัทยาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะคะ มาเล่นกับน้องได้ค่ะค่าเข้าแค่คนละ 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่เจ้าของใจดีมากๆค่ะ ทุกคนแนะนำอยากให้มาเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย